พุ่งมีเลย ฮะ ตัวมึงว่ากูมีพุ่งป่ะ
บัว
นี่แม่
ฟิตเนสซื้อมาหยังสั่นฟิตเนส
พุ่ง เอากันเรียนยูก็เพิ่งเรียนไหมพุ่งเลย เห็นปะ
เออ เตะบอลแล้วไปเล่นฟิตเนสก็น่าวะ
ไปเรียนที่ล่ะ ชั่วโมงสองสามร้อย
ฮะ
ก็แพงดอก
โมงสองสามร้อย เออกูไปเล่นออฟฟิศดอก
สวัสดีพี่แปงด้วยนะครับสวัสดีครับ ฝากคอนเสิร์ตคืนนี้ด้วยพี่แปง เขามาฝากคอนเสิร์ตเนาะไอ้แปงเนาะ คอนเสิร์ตลี่ลั่นไม้นะครับให้ชมไม้นะครับ แต่มีอะไรมากกว่าเดิมหลายอย่าง เออเอ้ย ไอ้แปงมากครับออกกำลังกายไอ้แปง พ่อฟุกเนี่ย พ่อพ่อฟุกแป๊กคู่เนี่ยกลางแข็งเป๊กมาดิ ก็ รู้สึกว่า ทีมเลี้ยงวัวอยู่ทางนั้นน่าจะ ขี้โม้มากเลยนะครับ ต้องมาต้องลองเจอกันหน่อยละต้องลองเจอกันหน่อยละ ก็ทีมเลี้ยงวัว ผมไม่รู้หรอกนะ ว่าแบ็คคู่หรือกลางจะแข็งขนาดไหนแต่ถ้าเจอเตะตะกุนต่อไปกองหน้าเขากินขาดนะครับ ซึ่งกองหน้าคนนี้เขาโหดมาก เอาเกงตัวนี้ไปเผาเป็นหยัง ไม่ได้ใส่เกงกีฬานานแล้ว ฟุกกับเนี่ยเตะไม่ได้ครับฟุกกับเนี่ยต้องเลี้ยงวัวให้ผมตอนนี้
ผู้ใดฟุ
น้องกูแหม
ฟุกฟุกฟุก
นั่นเป็นนักเตะทีม นั่นนะ
ขอนแก่นอยู่
โอเมน
ขอนแก่น เอฟ ซี
โอเมน
อิหยังซั่น
เฮ้ยเจ็บโอ้ย
ทีมใดซั่น
เอ้าสนอะไรล่ะ เปิดพุ่งไอ้เบิ้งไง
กูคิดว่าสิบ่ได้เตะดอก
เป็นยัง
ค่ำก่อนพอดี
เอามันมีไฟอยู่นี่
บ่มีวี่แววที่สิมาเลย
มา เอาอะไรเปิดกลุ่มดู ขอบคุณนะครับ รองเท้าใหม่นะครับนี่รองเท้าฟุตซอลใหม่ ซื้อซื้อมาคู่กับพี่สิงห์ซื้อมาคู่ไอ้สิงห์
โทรศัพท์คือร้อนแท้วะบ่ได้เล่น
มาแต่แม่ มันจะคำแล้ว โอ้ย สื่อรองเท้ามาให้เราด้วยครับไปสิง ออกมาเลยออกมาเลยตอนนี้มันจะคำแล้ว ต้องยังสี่ครับ กลุ่มห้องต้องสี่
โทรศัพท์นี่คือคือร้อนแท้วะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะ โอ้สองหมื่นคนเลยบ่ ตั้งดีๆนะครับ ผมไม่เห็นด้วยเลยนี่
จอบเบิ่งแต่หำกันได้เลยนี่ก็ได้
<laughs> ผมไม่เห็นด้วยเลยนี่
มาเงิดแท้น้อ จอบเบิ่งแต่หำกัน <laughs> เปิดให้เบิ่งโลด
ห่วย
<laughs>
อะไรเนี่ย ในณพื้นที่ตรงนี้ขอให้ เอฟ ซี บ้านสิงห์ และพี่น้องชาวไทยทุกคน แข็งแรงห่างจากโควิดครับ
เออหำ
ฝากสารจากพ่อนุกนะครับ
หำแข็งแรงเหรอ <laughs>